ในตอนนี้เรากำลังจะไป Take off กันนะครับ
Thirty-one eighty-seven, monitor tower one two eight one eight. Good night now.
มาถึงจุดที่จะเข้าสู่รันเวย์แล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดสัญญาณไฟเพื่อที่จะให้เครื่องอื่นได้ทราบว่าเรากำลังจะทำการ Take off นะครับ เมื่อเปิดสัญญาณไฟแล้วนะครับ ก็มากด เอฟ สิบ กด ที โอ config นะครับ คือปุ่มตัวนี้นะครับ กดแล้วก็ขออนุญาต เอ ที ซี ทำการ Take off ครับ
Two one Huron Tower, Tango Golf three zero two, ready at runway one left, departure to the north. Tango Golf three zero two, clear for takeoff, runway one left, north departure, approved. Clear for takeoff, runway one left, Tango Golf three zero two.
JetBlue Airbus Huron.
เมื่อ เอ ที ซี อนุญาตให้เรา Take off ได้แล้ว เราก็
Take off.
เข้าไปในรันเวย์ แล้วก็ทำการ Take off ได้เลยครับ
November six thirty-three, taxi.
ค่อยๆขับเข้าไปนะครับ ไม่ต้องรีบมาก
Taxi the Alpha November
เพราะว่ายังไง
hold short, runway
เครื่องบินลำอื่นก็รอให้เรา Take off อยู่แล้วครับ
Alpha November, cross one five right, short of one five left, November six thirty-three.
six thirty-three at Bravo, give way to a twin Cessna, please.
Bravo, give way to the twin Cessna, November six thirty-three.
twenty-two, you see a JetBlue off your left, uh, November gives way to you.
Ground Cactus two twenty-five, ready to taxi.
Cactus two twenty-five, ready, runway two two right, taxi via
พยายามจัดตำแหน่งเครื่องบินให้อยู่ตรงกลาง center line นะครับ โดยการใช้ center line เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ก็คือพยายามให้ดูเหมือนว่าเส้น center line พุ่งตรงเข้ามาหาเราครับ เมื่อจัดตำแหน่งเครื่องบินได้แล้วนะครับ เราก็ดันคันเร่งขึ้นไปเล็กน้อย ให้รอบเครื่องของเครื่องบินเสถียร เมื่อเครื่องยนต์เสถียรดีแล้วนะครับ เราก็ดันคันเร่งสุดเลยครับ
two two right position and hold, Southwest thirteen twenty-two.
เมื่อเครื่องบินวิ่งไปได้สักระยะนะครับ ความเร็วก็จะถึง วี วัน และ วี อาร์ ครับ โดยจุดสังเกตคือที่แถบความเร็วนะครับ เราจะเห็นตัวเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ วี วัน นะครับ และตัวสามเหลี่ยมสีชมพูตรงนี้นะครับ ก็คือ วี อาร์ ครับ โดยเมื่อเข็มความเร็วเรานะครับ วิ่งผ่านตัว วี วัน และ วี อาร์ ให้เรา เชิดหัวขึ้นนะครับ ทีละ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ โดยที่ว่าเราต้องค่อยๆเชิดขึ้นนะครับ จะเชิดรุนแรงไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะเกิด tail strike ได้นะครับ หรือว่าหรือที่บ้านๆเรียกกันว่าหางเครื่องบินติดพื้นแหละครับ
one forty on the turn, clear.
ความเร็วถึง วี วัน และ วี อาร์ แล้วนะครับ ก็ค่อยๆเชิดหัวขึ้นครับ
And I can
พอเมื่อเครื่องบินลอยลำแล้วนะครับ เราก็ gear up ครับ
Tango Golf three zero two, you are leaving my airspace. Frequency change approved.
ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องกด autopilot นะครับ รอให้ความสูงเกินจากสนามบินสัก หนึ่งพัน ฟุตก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปกด autopilot นะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ เอ พี หนึ่ง นะครับ ปุ่มนี้ครับ เมื่อความเร็วและความสูงของเครื่องบินได้ระดับแล้วนะครับ ระบบของเครื่องบินจะสั่งให้เราลดคันเร่งลงไปที่โหมดการบินเดินทางนะครับ ที่เราจะเห็นเป็นตัวหนังสือกระพริบกระพริบที่ด้านซ้ายของจอ พี เอฟ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า แอล วี อาร์ ซี แอล บี นะครับ โดยเราจะต้องลดคันเร่งไปที่ ซี แอล บี นะครับ โดยดูได้จากมุมขวาของจอ อีแคม ตรงนี้นะครับ เราจะลดลงไปที่ ซี แอล บี นะครับ และเมื่อความเร็วของเครื่องบินเรานะครับ ผ่านจุด S ตัวนี้นะครับ S ที่อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเก็บแฟลปได้ครับเก็บแฟลปเสร็จแล้วเราก็ไปปลด ground spoiler ออกนะครับ สังเกตที่จอ ND นะครับ จะมีจุดสีชมพูแสดงขึ้นมาหนึ่งจุด จุดนี้เป็นจุดที่ระบบประมาณว่าเครื่องบินของเราจะผ่าน หนึ่งหมื่น ฟุตที่จุดนี้ครับ สัญลักษณ์ต่อไปนะครับ ก็คือลูกศรสีขาวชี้เข้าเส้นทาง ก็คือจุดที่เราจะไปทำการบินระดับนะครับสัญลักษณ์ต่อมาก็คือลูกศรสีขาวชี้ออกนอกเส้นทางนะครับ ก็คือจุดที่เราจะทำการลดระดับลงนะครับ ตอนนี้ผมใช้การไต่ระดับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ฟุตอยู่นะครับ
Ladies and gentlemen, we are starting to serve hot drinks.
เพราะว่าเมื่อ ผมทำการ เสริมอาหารเสร็จแล้ว นะครับ
Please descend your tray table and return your seat to the upright position.
ผมก็จะทำการไต่ระดับตามที่ MCDU คำนวณมาให้นะครับ โดยการกดคลิกซ้ายที่ปุ่ม Altitude ตรงนี้นะครับ เมื่อกดปุ่มแล้วข้อความที่ตรงนี้จากวีเอสหนึ่งพันห้าร้อย
ท่านผู้โดยสารคะเรากำลังจะให้บริการท่านด้วยเครื่องดื่มค่ะ Ladies and gentlemen, we are now serving drinks.
จะเปลี่ยน เป็นซี แอล บี ครับ และที่ข้อความ Speed ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความ ที เอช อาร์ ซี แอล บี เช่นกันครับ เมื่อเครื่องบินบินสูงเกิน หนึ่งหมื่น ฟุต ระบบก็จะทำการเพิ่มความเร็วให้นะครับ ตามข้อกำหนดการบิน จากนั้นเมื่อเครื่องบินบินสูงเกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตนะครับ ตัวแสดงความกดอากาศตรงนี้ก็จะกระพริบกระพริบ ให้เราไปกดคลิกขวาที่ปุ่มแสดงความกดอากาศตัวนี้นะครับ ให้ขึ้นเป็น เอส ที ดี นะครับ หรือค่า Standard
Sir, Milka, Tango Romeo Alpha, then uh, Benot, Maroc sixty-four Mike.
Correct, six six one Mike for further climb, confirm.
ตอนนี้เครื่องบินของเราก็จะไต่ระดับใกล้ถึง Cruise Level แล้วนะครับ สังเกตตรงข้อความ ที เอช อาร์ ซี แอล บี และข้อความ ซี แอล บี นะครับ ที่ข้อความ ที เอช อาร์ ซีแอล
nine four two, so-called radar, one three four six zero five.
บี จะเปลี่ยนกลายเป็น Mach นี่ครับ เปลี่ยนกลายเป็น Mach และ ซี แอลบี
three four six zero five,
นะครับ จะ เปลี่ยนเป็นเอ แอลที
Metro
แล้วก็ มีจุดข้างหลังนะครับ
nine four two, thank you, day. Center, good afternoon, Netherlands four three zero, level two six zero.
เมื่อ เครื่องบินไต่ระดับถึงความสูงที่เราตั้งไว้จริงๆนะครับ คือ สาม หมื่นสองพัน
Netherlands Air Force three zero, hello identified, cleared to Romir, then Lokta.
ฟุตนะครับ เอ แอล ที จุดนะครับ จะเปลี่ยนเป็น เอ แอล
Clear four three zero, cleared Romir, then Lokta.
ทีซี อาร์ แซด ครับ
Lufthansa two two Juliet, direct Madul.
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ข้อความก็เปลี่ยน เป็นเอ
Approach two Juliet, Ladder,
แอลที ซีอาร์ แซด
Starturk six two six, maintain flight level two five zero, further climb in about three minutes, crossing traffic right to left, Latax three
ดังนั้นเราก็จะอ่าน ข้อมูลได้ดังนี้นะครับ ก็คือ
clear flight level.
เครื่องบินบินด้วย ความเร็วที่
Roger, right maintain two five zero seven two five four two six
เจ็ดจุดแปด สี่ มัค ใช้การบินระดับที่ สามหมื่นสองพัน ฟุตนะครับ โดยใช้ระบบนำร่องคือ เนิร์ฟ ในการบินไปที่เชียงใหม่นะ
Scandinavian eight nine six, contact Milano on one three five decimal one three zero, bye-bye.
ครับ และยังเหลือระยะทางอีก
one three five decimal one three zero, Scandinavian eight nine six, bye-bye.
สองร้อย เจ็ดสิบ ไมล์จะถึงสนามบินปลายทาง หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็คงจะบินระดับต่อไปจนกว่าจะถึงจุดลดระดับ เพราะฉะนั้นสำหรับตอนต่อไปผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการลดระดับและการจับสัญญาณ ไอ แอล เอส ในการล่อนลง รวมทั้งการล่อนลงแบบ
Speedbird five seven seven, climb now to flight level three two zero.
วิชวล หรือการ ลงโดย ใช้ มือคนบังคับ นะครับ
Climb flight level three two zero, zero five seven seven.
สวัสดีครับ
Approach, good afternoon, it's Easy three seven six.